ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมพุทธศักราช 2560 วันนี้เห็น ศรัทธาญาติโยม พี่น้องประชาชน มาจากจังหวัดพิจิตร มาพักค้างแล้วก็มีศรัทธาญาติโยม หลายกลุ่มหลายหมู่หลายคณะ มาจากต่างจังหวัด เพราะเป็นวันเสาร์ ถึงอย่างไร พวกเราคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนอยู่ณสถานที่ใด อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ต่างจังหวัดแต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราทุกท่าน มุ่ง มั่นในศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมที่ดี สิ่งไหนที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราถือมา ที่เป็นศีลเป็นธรรมเป็นกฎเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม เราก็น่าจะยึด แนวแถวปฏิปทาแนวทางนั้น ที่ถ้าเราสร้างสรรค์เนี่ยมันสร้างยากแต่เราทำลายเนี่ย ทำลายง่ายๆเหมือนกับเราปลูกต้นไม้เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยปลูกต้นไม้ในป่า ก่อนจะปลูกได้เป็นต้นเป็นลำขึ้นมาขนาดแข้งลำแข้งขาเนี่ย จะต้องใช้เวลาเป็น 10-20 ปี ถ้าจะใหญ่เป็นใช้งานได้ ทำมาแปลเป็น บ้านเป็นเรือน ไม้บ้านไม้เรือนได้ ต้อง20 4 10 50 ปี เผลอๆต้นที่เราใช้นั้น เราไม่ได้ปลูกอีกต่างหาก อาจจะเป็นคนก่อนเขาปลูกก็ได้ คนปลูกไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ปลูกลักษณะอย่างนั้นอ่ะ นี้เหมือนกัน เมื่อเราปลูกเนี่ยเรารักษายากกว่าที่จะปลูกเป็นต้นเป็นลำ แต่คนที่ทำลายเนี่ยง่ายนิดเดียว ใช้เลื่อยเครื่องตัดโชดทีเดียว5 นาทีเท่านั้นต้นไม้ใหญ่ๆ โค่นตึงเลย ถ้าเรามาเปรียบเทียบก็เหมือนกันปู่ย่าตายายของเรารักษากฎขนบธรรมเนียมประเพณี อันดีงามมายาวนานแต่พวกเราจะมาทำร้ายทำลายชั่วพริบตาเนี่ย หรือว่ามาตั้งกฎกติกาขึ้นมา มันก็ถ้าทำลายไปแล้วมันแก้ไขยากนะลูกหลานนะ หลวงพ่อจะเปรียบเทียบให้ฟังส่วนหนึ่งแต่ตามไม่จริงก็ไม่น่าจะพูดหรอกแต่ว่าพูดให้ฟัง ทำไมพระพุทธศาสนา อย่างประเทศไทยประเทศแถบเอเชียประเทศไหน ถึงจะเป็นประเทศไหนก็เถอะเขาไม่มีการแต่งงานฮะไม่มี พระไม่มีเมียพูดง่ายๆพูดตรงๆเลย พระเนี่ยไม่มีเมียถ้ามีเมียผิด กฎกติกาอย่างแรง แต่ประเทศญี่ปุ่นสมัยเขาสู้ศึกสงคราม ประชากรเขาตายมากเลย พระเจ้าแผ่นดินก็เลยเห็นพระเนี่ยก็เลยเอาขอให้แต่งงาน เพื่อจะได้ขยายพันธุ์ เพื่อจะได้ประชากร จากนั้นมาเนี่ยแต่ประเทศญี่ปุ่นก็เลย พอแต่งงานขึ้นมาแล้วมันถอยไม่ได้ทีนี้ มันถอยไม่ได้เพราะอะไร อยากจะให้อย่าให้พระแต่งงานนะมันทำไม่ได้เพราะทำไปแล้วนะ พอในสู่ก็เลยพระญี่ปุ่นก็เลยเป็น พระที่มีครอบครัวแต่งงาน แต่ก็ยังเป็นพระอยู่ เวลามาประชุมที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะไม่ให้นอนในวัดเนี่ยเพราะอะไรเพราะ เมืองไทยเราถือว่าไม่ใช่พระที่เป็นพระก็จริงอยู่แต่ก็ มีครอบครัวเขาต้องไปให้นอนโรงแรม แต่เวลามาประชุมก็มาชุมพุทธศาสนา นี่แหละ สิ่งที่ เรา ทำขึ้นมาเนี่ยปล่อยไปนะมันปล่อยง่ายมันละเหลือง่าย ทำลายง่าย แต่ที่ ที่จะรักษาเนี่ยนะ มันรักษาไว้ ได้ยากแต่พอไปแล้วนะจะฟื้นคืนนะ มันไม่ใช่ของง่ายนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีใดก็ตามพวกเราต้องรักษาอันนี้เป็นประเพณีที่ดี พวกเราต้องช่วยกันปกป้อง ดูแลนะ ไม่ใช่ว่าจะให้ผู้ใดใครผู้หนึ่งพูดขึ้นมาแล้วก็ ส่งเสริมกัน ไม่ควรเคารพต่อพ่อแม่แกเฒ่าชราจะเคารพไปทำไม ท่านก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย ผลในสุดจะเป็นยังไงเมื่อเราเป็นเฒ่าแก่ขึ้นมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้นมาในช่วงนั้นอยากจะให้เขาดูแลตัวเองนะท่านนี่ จะดูแลได้ยังไงเพราะสมัยตัวเองก็พูด เขาไปแล้ว นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันต้องดูนะ ในการอยู่ด้วยกัน กฎระเบียบนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ เพราะนั้นขอให้พวกเราดู กฎระเบียบ ผู้น้อยผู้ใหญ่ ดูวัดวาศาสนาก็เหมือนกัน คนโบราณเขาบอกว่านะ <coughs> เป็นคำพังเพยคำพังเพยโบราณ เขาบอกว่า ดูวัด จะดูวัดให้ดูฐาน ดูฐานคือดูห้องน้ำ ดูวัดให้ดูฐาน ดูบ้านให้ดูครัว จะดูสมภารให้ดูพระเล็กเณรน้อย ถ้าจะดูสมภารสมภารมีกฎระเบียบดีไหมมีวัฒนธรรมดีไหม มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมดีไหม อยากจะรู้ว่าสมภารต้องดูพระเล็กเณรน้อย ถ้า พระเล็กเณรน้อยในวัดนั้นนะ เต้นขยองของแข็ง ไม่มีสัมมาคารวะไม่มีกิริยามารยาทที่ดี แสดงว่าสมภารวัดนั้น ไม่เอาฐาน ไม่มีกฎระเบียบ ไม่ได้สั่งสอน พระเล็กเณรน้อยปล่อยปละละเลย เนี่ย คนโบราณเขาให้ดูอย่างนั้นนะ อยากจะ ดูวัดเนี่ยดูฐานดูฐานคือห้องน้ำไปดูห้องน้ำโอ้ดูแล้วสกปรกดูไม่ได้นะ แสดงว่าพระในวัดนั้น ไม่เอาฐาน ไม่ได้ใส่ใจในความสะอาดเรียบร้อยไม่ได้ดูแลวัดวาศาสนาตนเอง ไม่ได้ดูแลวัดของตนเองให้ดี ดูห้องน้ำสกปรกไปหมดแสดงว่าพระในวัดของวัดนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นล่ะ เราดูได้นะเรียกว่าคนโบราณเขาบอกดูวัดให้ดูฐาน ดูห้องน้ำดูห้องส้วม ดูห้องถ่าย ฐานคนโบราณว่าฐานคือ เป็นที่ถ่ายทุกข์คือห้องน้ำนั่นเอง แต่ดูบ้านทำไมให้ดูครัว ถ้าว่าแม่ครัว แม่บ้าน ใส่ใจนะต้องฉลาดต้องสะอาดนะ ถ้วยชามเก็บไว้ที่ไหนหม้อเก็บไว้ที่ไหนเมื่อใช้แล้วเก็บไว้ยังไง รีบล้างที่รีบทำความสะอาดเก็บไว้เป็นที่ทางนะ ถ้าแม่บ้านไม่ได้เรื่องนะ พอกินแล้วก็ไปทิ้งไว้นะหมาเป็นผู้เลียถ้วยให้เลียถ้วยชามให้สะอาดนะ แปลว่าเกะกะละลุกลงลังไปหมด ในห้องครัวนั้น เนี่ย คนโบราณเขาบอกอย่างนั้นนะเขาจึงมีคำพังเพยขึ้นมาว่านะ ดูวัดให้ดูฐานดูห้องน้ำ ดูบ้านให้ดูครัว จะดูสมภารให้ดูพระเล็กเณรน้อย นี้ก็เหมือนกันเราจะดูสำนักงานไหน จะเป็นอำเภอจังหวัดที่ไหนก็ตาม อยากจะดูตำรวจในอำเภอนายูงต้องดูผู้กำกับ <laughs> ท่านผู้กำกับมานั่งอยู่ข้างๆหลวงพ่อเนี่ยนะ ถ้าจะดูข้าราชการในอำเภอก็ต้องดูนายอำเภอ นายอำเภอมีกฎระเบียบไหม ถ้าดู นายอำเภอลูกน้องบริวาร ไปคนละทิศละทางก็แสดงว่านายอำเภอเนี่ย ไม่มีกฎระเบียบไม่เอาฐานฮะ ถ้าดูบ้านไหนก็ตาม ถ้าเป็นโรงเรียนใดก็ตามถ้านักเรียน ออกนอกลู่นอกทาง ก็แสดงว่านักเรียนในโรงเรียนนั้นผอ.ไม่ได้เรื่อง มหาวิทยาลัยก็ตามใดไหนก็ตาม ถ้า นักศึกษาออกนอกลู่นอกทางไม่ได้เรื่องแสดงว่าครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยนั้น ไม่ได้เรื่อง ควบคุมสถานการณ์ ลูกน้องบริวารตัวเองไม่อยู่ฮะ มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ ประเทศใดในยุคใดก็ตาม ถ้าโจรผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมือง มีแต่ จัดไรเดินขบวนกันทุกแห่งหนแสดงว่า นายกรัฐมนตรีในยุคนั้นสมัยนั้นควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่นะ มันเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานศรัทธาญาติโยม เพราะนั้น พวกเราอย่างที่หลวงพ่อได้พูดกฎระเบียบ ต้องรักษา ที่เป็นกฎระเบียบที่ดีงาม ช่วยกันดูช่วยกันปกป้องดูกันด้วยช่วยกันรักษา สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่านำเข้ามา อย่านำเข้ามาในชุมชนสังคม ไปกิน สูบกัญชายาฝิ่นกินเหล้าเมายา สิ่งไหนที่มันไม่ดีเอาเข้ามาฮิปปี้ เจาะหูเจาะจมูก เจาะที่ไหนต่อที่ไหน เดี๋ยวนี้กำลังมีลาย ไม่ใช่ลายแต่ในโทรศัพท์นะลายตัวคนก็มีทุกวันเนี่ยเต็มไปหมด ตัวดีๆไม่เอาเอาลายใส่ นี่แหละสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงหลวงพ่อเป็นพระป่านะ แค่ว่ายืนอยู่นอกวงการ ยืนอยู่นอกวงการคือวงของลูกของหลานศรัทธาญาติโยมนะ เล่น สนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาแต่หลวงพ่อมายืนนิ่งอยู่ข้างนอกดู แต่สิ่งไหนที่มันเกินไป หลวงพ่อจุดนั้นมันน่าจะเกินไปนะลูกหลานนะ น่าจะปรับปรุงตัว ให้อยู่ในกรอบนั้นจะดีกว่าไม่ใช่เหรอ ถ้าหากว่าสิ่งไหนที่มันเกินไปถือเรื่องที่มันอ่อนเกินไป พอหลวงพ่อก็นี่นะฝ่ายพระสงฆ์เนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยอยู่สมณพราหมณ์นะเนี่ยว่าพวกหลวงพ่อเนี่ยว่าสมณพราหมณ์นะ แปลว่าอยู่เป็นผู้แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวมองดูชุมชนสังคมควรจะปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะถูกต้องจึงจะเป็นธรรม การอยู่ด้วยกัน เป็นหมู่เป็นคณะ เป็นประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าหากว่าพวกเราอยู่ไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีกฎเกณฑ์ ใครอยากจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจตามอัธยาใจ อัธยาใจของเราเนี่ยโดยมากมันไปทางกิเลส ไม่ใช่ไปทางธรรมไปทางกิเลสกิเลสคืออะไรกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ มันออกไปทางนู้น ผลที่สุดก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนที่การอยู่ด้วยกัน เพราะอะไรเพราะมันออกนอกลู่นอกทาง ถ้าอยู่ในเป็นศีลเป็นธรรมก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยู่คนเดียวอยู่หลังเขานะ จะด่ายังไงก็ได้จะกระโดดโลดเต้นยังไงก็ได้เพราะอยู่คนเดียว ถ้าอยู่สองคนขึ้นไปต้องระวังนะ ต้องระวังละต้องระวังคำพูด ถ้าอยู่3 4 5 6 คนเป็น ร้อยเป็นพันคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านอย่างที่เมืองไทย ยิ่งระวังให้ถี่ถ้วน สรุปแล้วกันเนี่ยอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดเนี่ยที่หลวงพ่อเคยพูด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา แต่อยู่คนเดียวนั่นแหละ ให้ดูความคิดของตนเอง บางทีตัวเองอยู่คนเดียวนะว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมซึมเศร้านะ คิดปุงฟุ้งจะเป็นบ้าเอาอยู่คนเดียวนะ ให้ระวัง ต้องบริกรรมพุทโธแล้วนะ มึงคิดไปทำไมให้บอกว่ามึงเนี่ย ใช้ภาษาพ่อคุณลามนะใส่ตัวเองนะ เพราะเราพูดกับตนเองเนี่ยเราจะไปพูด พระคุณท่านจะคิดได้ยังไงจะว่าอย่างนั้นเหรอมึงคิดได้ยังไง <laughs> สอนตนเองเลยใช่ไหม เพราะเราอยู่ที่นี่เราก็รู้อยู่แล้วเราอยู่ในรักอยู่แล้วอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปี เราอยู่ที่นี่เราคิดดีแล้วเราจึงมาอยู่ มึงคิดไปทำไมมันได้อะไรถ้ามันได้มันก็ได้มาแต่ก่อนแล้วเนี่ยก่อนที่มึงมาบวชนะมันได้มาแล้วเนี่ย มึงทำไมมาบวชมึงคิดไปหาอะไร ใช้ภาษาคุณลามเลยล่ะพ่อคุณรามคำแหงเลยสมัยนั้นมีแต่มึงกับกูใช่ไหม นี่แหละอันนี้ก็ใช้อย่างนั้นแหละกับตัวเองนะเพราะนั้นขอให้ พาลูกพาหลานศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะสรุปแล้วก็เนี่ยนะ ให้เป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีแล้วก็ให้ประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจอย่าตั้งอยู่ในความประมาท สรุปแล้วหลวงพ่อจะบอกนะอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกนรกสวรรค์มีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริง ความดีความชั่วมีจริง นั่นแหละ จุดนี้จะรู้ได้ยังไงต้องศึกษาจะไปคิดการอย่าไปประมาณการอย่าไปนึกเดา อย่าไปคาดคะเน เนี่ยจะไปเรียนว่ามันจะรู้ทีเดียวไม่ใช่นะต้องปฏิบัติเท่านั้น พระพุทธเจ้าว่าต้องปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ได้ นี่แหละพวกเราปฏิบัตินะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้วันเป็นวันที่14หลวงพ่อนะคงจะได้ ออกจากวัดแต่เช้านะไปบิณฑบาตที่วัดโพธิสมภรงานหลวงปู่นะ งานหลวงปู่ใหญ่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานีของเรานะ วันนี้เป็นวันที่13วันพรุ่งนี้เป็นวันที่14พ.ค. 60วันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะไปบิณฑบาต ที่จังหวัดอุดรเพราะทางจังหวัดทางวัดโพธิสมภรเขานิมนต์มา หลวงพ่อคงจะได้ออกไปแต่เช้าไม่ได้บิณฑบาตที่นี่นะลูกหลานนะ แล้วก็วัน พอบิณฑบาตเสร็จแล้วนะ หลวงพ่อก็คงจะยังไม่กลับมาวัดซะก่อนเพราะว่ามันเป็น ใกล้วันของหลวงปู่แล้ว แล้วก็วัน ไปพักที่วัดรวมธรรมของกับท่านรัตนากร วันที่14วันที่15คงจะฉันที่วัดรวมธรรม พอฉันเสร็จแล้วตอน บ่ายก็คงจะมีอะไร ช่องเจ็ดอะไรได้ มา พูดเขานัดมาให้พูดเกี่ยวกับนะเกี่ยวประวัติของหลวงตา ที่กับหลวงปู่ใหญ่ลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่หลวงพ่อก็ยังไม่ทราบในรายละเอียด แต่พอตกประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่มหรือ2 ทุ่ม เขานิมนต์หลวงพ่อแสดงธรรม ที่วัดโพธิสมภรในคืนวันที่15นะ แต่อาจจะมีพระผู้ใหญ่มาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ แต่ถ้าไม่มีอะไรหลวงพ่อก็คงจะได้ไปแสดงธรรม เพราะว่าหลวงพ่อเองไม่ปฏิเสธเพราะเหตุไรเพราะว่าสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ทุกปีงานวันเกิดของท่านนะ ก็นิมนต์หลวงพ่อไปแสดงธรรมหลวงพ่อก็ไปแสดงธรรม พอแสดงธรรมจบเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อ จตุปัจจัยการเทศของหลวงพ่อเนี่ยมอบถวายหลวงปู่นะหลวงพ่อก็บอกงั้นนะ นี่แหละวันที่10วันที่15นะเย็น แล้วก็กลับไปนอนวัดรวมธรรมอีกวันที่16หลวงพ่อจะฉันที่วัดรวมธรรมเสร็จแล้วหลวงพ่อจะมางาน พระราชทานเพลิง สรีระสังขารของหลวงปู่ ตั้งแต่เที่ยงแล้วไปนะก็เริ่มพิธีกรรมพิธีการ ทราบว่าพระองค์พานะพระองค์พาเสด็จนะ ที่วัดโพธิสมภรแล้วก็เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช เป็นองค์เสด็จมาด้วย ในงาน หลวงปู่เพราะนั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ยิน เสียงหลวงพ่อได้ยินข่าวแล้วก็มาได้เนอะหลวงปู่ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใด เป็นของพระสงฆ์นิกรเป็นของลูกน้อง เป็นของลูกของหลานทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ กราบคารวะ พระราชทานเพลิงหลวงปู่นี่เผาเพียงครั้งเดียวไม่ได้เผาสองครั้งนะ <laughs> เผาวันที่16แล้วก็จบแล้วคงจะไม่มีคำว่า พระราชทานเพลิงหลวงปู่ พระอุดมญาณโมลีหลวงปู่จันศรี จันททีโปเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะมีครั้งเดียวเพราะนั้นลูกหลาน ถ้าผู้ที่จะมาได้ก็เอามา ร่วมกันพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่นะวันที่16ตอนบ่ายนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรในเสนนะคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอากาโตเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชาณตัง
อาเกบุเทปัสสนานังดากิเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรากุปัสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ
อาคังอายุ
เจ้าวันโนจายยาโสกิติสุขังบลัง อากาสดาตเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอากาปโตปโมดาติติภวตุสาปมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลังราคันตุสาปเดวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกะลังราคันตุสาปเดวตา สามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต